มาชมปั๊ม vivo สี่สิบ นะครับ ลูกค้าบอกเป็น vivo สี่สิบ นะครับ พี เอส วี สองขีดสิบเจ็ด นะครับ นี่คือเบอร์ สิบเจ็ด ครับ มาด้วยอาการสั่นนะครับ เพื่ออาการสั่น สรุปแล้วนิ้วเสียรูหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวนิ้วเรากำลังเอาตัวอย่างไปเทียบให้ลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าเห็นแล้วครับ จากมินบุรี เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวทำคลิปให้เดี๋ยวฉะนั้นนี่หาอะไรอยู่ครับผม สรุปเราเปลี่ยนบล็อกนะครับผมนี่บล็อกด้วยตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะหน้าเพจได้เฉยนะครับ พอมันเป็นรอยนิดหน่อยมันมันไม่ใช่ครับ เราก็เลยต้องมาดูดีๆครับ ตกลงเป็นบล็อกเสียรูหนึ่งครับ นี่นิ้วมันลายนะครับ นิ้วมันลายหน่อยเดียวครับทำบล็อกคูดไปเลยครับ นี่เลยแล้วก็นิ้วหัวหลวมด้วยนะครับ หัวนิ้วหลวมเลยครับ นี่ นิ้วหลวมอย่างนี้จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วแต่ต้องเปลี่ยนนิ้วใหม่ครับ นิ้วใหม่ชุดหนึ่งเลยอ้าวนิ้วใหม่ชุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวที่มันแกะนี่ใหม่ขอดูนิ้วใหม่สักตัวหน่อยดิอ่า แกะให้หน่อยครับผมนี่แกะนิ้วใหม่ให้หน่อย นิ้วใหม่นะครับกริปมันจะแน่นครับ นี่มันจะแน่นมันจะไม่โยกครับ คอจะไม่โยกครับ นี่ถ้าคอเก่าโยกเงี้ยโอ้นี่โยกเลยครับ เปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนบล็อกนะครับ ลูกค้าอยู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่นี่เพจเราแลบแล้วนะครับ เรากะจะเร่งติดงานให้เฮียเขาเลยนะครับ จากมินบุรีนะครับ นี่บล็อกใหม่เดี๋ยวเราจะแลบให้คู่กันให้นะครับ นี่อ่าโอเคส่งไปแลบได้เลยครับผม อ่าพร้อมประกอบแล้วนะครับ นี่นิ้วใหม่ครับกริบกริบไม่มีรอยนะครับ นิ้วใหม่ นี่นิ้วเก่าไว้เป็นชุดนี้ครับ มันจะมีรอยหน่อยครับ เสียนิ้วเดียวทำ พาต้องเปลี่ยนบล็อกเลยนะครับ นี่บล็อกใหม่ แลบกับเพจเก่าครับ นี่บล็อกใหม่แลบหน้าแล้วนะครับ นี่ บล็อกใหม่ครับ นี่บล็อกเก่าคือชุดนี้ครับนี่เปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนนิ้วครับชุดนี้ อ่าพร้อมประกอบนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ป่าเขาเต็มที่นะครับ จากมินบุรี ช่างเราเตรียมตัวขึ้น test แล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ปั๊มชาร์จใช่ไหมตัวนี้มีตัวตั้ง relief ในตัวใช่ไหมครับอ่าตัวนี้เรามี relief ในตัวอยู่แล้ว เราก็จะไม่ต้องใช้ ตัวอัน relief เรานะครับอ่าเราก็ใช้แค่อัน relief ปั๊มชาร์จ ปั๊มใบมีดปั๊มสวิงครับ แล้วก็ปั๊มหน้า พีหนึ่ง พีสองนะครับอ่านี่สองเส้นนี้นะครับ นี่เราก็จะมาที่ J นะครับ J สองเส้นครับผม อืมมาสองเส้น เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูครับวีลูกค้าแจ้งมาเป็น vivo vivo สี่ สี่สิบ นะครับรถสี่ตันนะครับอ่าเดี๋ยวจะ test ให้ชมครับ อันนี้เปลี่ยนบล็อก ไปชุดหนึ่งแล้วก็นิ้วนะครับเพราะละลายเสียไปรูหนึ่งนะครับ เพจเดิม เพจร้อยนิ้วเดิมครับอ้าวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจะ test ให้ดูครับผม ทดสอบครับผมอ่าเราจะติดดูปั๊มชาร์จก่อนนะครับอ่าปั๊มชาร์จจะมีชาร์จดาวอยู่ข้างในอ่ะติดเครื่องนะครับ อ่าชาร์จดาวครับขึ้น standby สี่สิบโอเคครับผมอ่าที่สี่สิบ อ่าใบมีดครับ อันนี้คือ J นี่คือ J ใบมีดนะครับ J นี่คือใบมีดอ่าเดี๋ยวให้ดูใบมีดให้ครับผม อื อันนี้เราตั้งให้สองร้อยนะครับ test ให้สองร้อย เหลือเหลือครับ โอเคว้า ปั๊มใหญ่ครับทีนี้สองสายอ่า ทีหนึ่งครับผม สามร้อยห้าสิบเหลือเหลือครับ แน่นอนเหลือเบา เอาขึ้นอีกหน่อยนึงพอขึ้นอีกหน่อยนึงเอาขึ้นเลยขึ้นเลยสี่ร้อยเลย
งามนะครับ
เหลือเหลือครับผมอ่าทีนี้ครับ ปั๊ม ลูกหลังครับลูกหลัง ลูกหลังเหลือเหลือครับผมอีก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 สามร้อยห้าสิบพอเบาอ่ะอ่าอีกหน่อยนึงได้ไหม อีกนิดนึง อีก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  โอเคครับเหลือเหลือนะครับ ส่งงาน vivo สี่ห้าครับ ทำคายาบ้าเบอร์สิบเบอร์ พี เอส วี สองขีด เบอร์สิบเจ็ดนะครับ พี เอส วี ดี สองขีดสิบเจ็ดนะครับจากมินบุรีครับนี่ ส่งงานครับผม